สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้มาแม่มาแบ่งที่นะครับ เดี๋ยว พอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เคยกินประจำตะกี้ ว่าสิมาสั่งเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเงินจากของก่อนมีจักบาท สวัสดีครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
เอาเป็นหยังจ้า
เอาแบบ บะหมี่ครับพี่ธรรมดาเลย
บ่มี กินกินนี่บ่เนี่ย
แมน แซ่บๆครับ ฮะพาแม่มาแบ่งทีไหม หลายพวดบ่
นี่หาเถอะ
เส้น ไปกินบะหมี่ครับ
โอเค
บะหมี่หมูแดงนะครับ
เห็นเห็นลงจะซอยจุเลย
ใส่จุโอ้ย โอ้ร้านขายของเต็มเลยครับเดี๋ยวย่าง เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิง
เสร็จ ไปไหนมาขายทางนี้หมด
ฮะ
ทุกคนแล้ว
อ๋อ ตะกี้จอดที่ฟังทางบุญเนาะครับ
แม่นตะกี้จอดอยู่ข้างสุด
ใส่คะน้านะครับคราวนี้
ตอนนี้ผักถูกเลย
ผักถูกครับ กินผัดผักรวมนะ
แต่หมูแดง
เดี๋ยวผมพายางเลาะเบิงร้านต่างๆครับแถวนี้กินกินแล้วก่อน
เดี๋ยวก่อน
ทายให้สุราษฎร์เลยครับเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกัน แคปลั่นๆนะครับเดี๋ยวเข้าเข้าไปฟังทางหุ่นมัน เบิ่งเลยเพิ่น ใส่หมูแดงนะครับโอ้ ต้องขึ้นราคาหน่อยแกเนาะขึ้นแล้วเนาะครับ
ขึ้นแล้วจ้ะ ขึ้นแล้ว
หมูแดงนะครับก๋วยเตี๋ยว แซ่บๆ สอน ใส่แคปน้ำป๊าด สุดยอดครับ
พิเศษ
เสียครับเดี๋ยวปรุงก่อน
ครับผมเสร็จแล้วค่ะ
ปรุงก็ยืนปรุงอยู่นี่เลย ใส่ จะใส่ของเพิ่นหลายเด้อครับ พริกป่นนะครับ
พริกเผ็ดเหมือนเดิมจ้ะ
เผ็ดบ่เยอะ
เผ็ดเหมือนเดิม
เราจะไม่ได้ใส่หลาย นี่ครับ
เดี๋ยวจะ
พี่สาวผมเหรอคนนี้
เดี๋ยวจะได้นั่งห้อง
พี่องุ่นครับเจ้าของร้าน เมื่อสิไปซักไล่น้ำมอมเพิ่นก็ หลวงพี่เพิ่นก็บ่ได้ไปเทื่อครับ
บ่ไปเล่นน้ำเล่านะ นี่ลูกเล่น แล้วน้ำลูกน้องสองตัวเพิ่นอยู่นะ ก็ไม่ลูกน้องเลย มาหน่อย
จ่ายตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวลืม เย่
สามสิบห้าค่ะ
เนี่ยเหมือนกันกันเลย <laughs>
เออก็ดีจ้ะ อันเย็บไปได้อยู่อัน
ผมไปซื้ออยู่นี่เลยยังถือ
แมคโครแปดสิบบาท
ซื้อยื่นคาร้านขนมจีนบ้านพ่อสว่างไหมครับ คาร้านขนมจีนไหมทางไปวัดบ่ทางไปท่อสอสามแยกนะ
อืม
เดี๋ยวเข้าไปนั่งอยู่โต๊ะกันครับ พี่น้อง โอ้ร้าน ร้านอาหารเยอะเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวกินแล้วกันเดี๋ยวสิจ้างไปไทยเขาเจ้าอยู่ สุดยอด นี่ครับ มีตามสั่งด้วยนะ ฝั่งนู้นเป็นอะไรวะ ส้มตำครับผม ขอถ่ายคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวมือล้างไม่กินมื่อนี้กินอันนั้นอันนี้ไปแล้วก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
ได้จ้ะได้จ้ะ มีรักมากกับว่าซิม
ครับ
มีสุกี้บ่ครับ
มีอยู่จ้า
อันนี้กะเพราหมูกรอบนะครับ โอ้ ไฟแรงๆเลยนะครับ ทาง สำนักทะเบียนอำเภอหนองเรือครับผมกับตรงที่ดิน ตรงกลางกัน
มันก็หมอ สุกี้ทะเลหนึ่งสุกี้หมูหนึ่งครับ
ทำไข่เจียวไปด้วยนะครับ
มันมีแต่หมูอย่างเดียวไหมคะ
เอาหมูสองเลยครับ
เอาเอาเป็นสุกี้หมูสองเจ้ะ
โอ้โห ผัดไฟแรงๆนะครับ สุดยอดครับผม อันนี้ว่าเป็นของผมเลยครับเพิ่นมาสั่งเลยผมมาขอถ่ายคลิปไปซื้อ ไข่เจียวครับไข่เจียว กระทะเหล็กนะครับ โอ้ น่าอร่อยมากครับ ข้าวไข่เจียว
สามสิบห้าบาทจ้า
สามสิบห้านะครับไข่เจียว กะเพราหมูกรอบนะครับคราวนี้ โอ้สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
เออ
นี่ครับเจ้าของร้าน
ได้แล้วค่ะ
ยางมาทางนี้ก่อนบัดนี้ แม่ขายโอเลี้ยงแก้วจักบาทครับ
แก้วละสิบยี่สิบค่ะ
เอายี่สิบบาทแก้วหนึ่ง
ใส่นมป่ะค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ขายดีครับ ข้างอำเภอครับผม
ได้เบิ่งพร้อมจ้ะจ้ะนั่นก็เปิดเบิ่งสิ
บ่ อันนี้เป็นลงมือลงมือหมดแล้วครับถ่ายคลิปไว้ซื่อ
ลงใส่น้อนี่จะได้
อยู่ YouTube พิมพ์คำว่าอำเภอหนองเรือเด้อมันสิขึ้นมาเลย
เปิดเบิ่งเด้อนี่เอ้ย
ข้าได้ลงคลิปแม่มืออื่นหมดแล้ว
โอ้จ้ะ
นี่ครับ
เจ้เออ
โอเลี้ยงนะครับ
นี่แก้วละสิบแก้วยี่สิบน้ำเด้อค่ะ
ครับของผมยี่สิบเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยางไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องฟังพี่กันครับ นี่ครับผม ส้มตำครับ โอ้ของกินหลายครับพี่น้อง ข้างอำเภอนะครับ เข้ามานั่งกินโอเลี้ยงกันมาเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนี้กันเด้อ เจอกันวิดีโอหน้านะครับข้าผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์นะครับครับผม กดไลค์กดแชร์ครับดีร้านเยอะมากครับ สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะเมื่อวานนี้ก็กินเมื่อวาน ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะครับข้าง สำนักงานที่ดินหนองเรือ กับข้างอำเภอครับมองเดียวกัน เป็นโซนขายอาหารโดยเฉพาะครับ อืม แซ่บมากครับ โดนๆกินเถอะ ใส่เครื่องปรุงพริก เป็นผักคะน้าแล้วก็ถั่วงอกนะครับ นี่ครับบะหมี่ เดี๋ยวกินแล้วย่างทั่วผ้าย่างทั่วครับ ลูกค้าเยอะนะ แซ่บๆ แม่รอเฮ็ดเอกสารอยู่ครับ อืม สุดยอด สุดยอดครับ โคตรแซ่บครับ อืม แซ่บมาก มีช้อนมีตะเกียบให้อย่างดีนะ ลูกค้าส่วนหลายเพิ่นก็เป็นคนเอ่อมาติดต่องานรอนี่แหละครับ งานอำเภอหรือว่าที่ดินที่หยัง โรงพักสิข้างๆศูนย์ราชการก็อำเภอหนองเรือแหละครับหม้องนี้ อืมแคบหมูโคตรกรอบเลย โคตรหลายครับ สินค้าขึ้นราคาแบบพุ่งกระฉูดนะ ขึ้นเท่าละห้าสิบ แต่ผักกำลังลงครับ แต่ก่อนผักแพงครับ อืม แซ่บๆสุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะครับบะหมี่หมูแดงแคบกรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาย่างเบื้องร้านอาหาร มาแล้วครับ คลิปนี้นะสิมีสิบห้านาทีนะ เดี๋ยวหาน้ำกินก่อนแบบว่าย่างเบื้องข้าวเจ้าผัดครับเบื้องร้านลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นทอดนะครับไก่ทอด อันนี้ก็ไก่ทอดด้วยกันครับ โอ้ของกินหลายครับข้างอำเภอ ข้างอำเภอหนองเรือครับผมของกินหลายมากร้านนี้เป็นซาลาเปานะครับ
อ๋อครับผม
ของของกินเยอะมากครับข้างอำเภอ
มีป้ายด้วยนะครับนี่ครับติดวัคซีนแล้วนะครับแม่ค้า
วัคซีนแล้วสองโดสนะครับ
ครับผม
บรรยากาศดีของกินหลายครับคนมาติดต่อราชการหลาย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านนะครับนี่ เบอร์ครับอำเภอหนองเรือนะครับ พาแม่มาทำธุระอยู่ที่ดินก็เลย ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปครับนี่ครับเทศบาลหนองเรือ
พ่อค้าจ๋าอยู่ไสน้อ
คุณแม่เพิ่นมาขายกล้องเขาครับ อำเภอนะโรงพักนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศดีครับ สุดยอด อันนี้หมองนี้ก็สิเป็นหมองขายกับข้าวเด้อครับตอนแลง แล้วตอนแลงๆมื้อใดว่างๆมาทางนี้ครับสิพามาเบิ่งครับ นี่ครับ พาแม่มาเฮ็ดเอกสารก็เลยได้ถือโอกาสมาถ่ายวิดีโอไปนำ สุดยอดครับผม